ก่อนวันหยุดสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาสำรวจราคางัวหน้าคอกของฟาร์มแม่กิบเพิ่นเนาะครับว่า งัวของเพิ่นเนี่ย ที่เพิ่นฮ้องไว้เนี่ยราคาจักบาท เพิ่นฮ้องไว้หลายปานใดไปสอบถามเพิ่นเลยครับ สวัสดีครับแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้งัวมีหลายตัวเนาะครับ
ค่ะ
งัวของแม่เพิ่นมีทั้งหมด4ตัวด้วยกันครับพี่น้อง
แม่ท้องเบิด
แม่ทองเบิด แม่สาวเนี่ย เลี้ยงได้จักปีแล้วครับแม่
ได้3 ปีนี่แหละค่ะ
3 ปี
ค่ะ
ตัวนี้เป็นลูกของเพิ่นบ่ครับ
ค่ะลูกของแม่แดงอ่ะ
อ๋อ ลูกของแม่ตัวนั้นเนาะครับเนาะ
ค่ะ อัน
ได้3 ปี ส่วนตัวนี้ล่ะครับ
ค่ะ
เป็น
อันนี้ก็2 ปี 2 ปีกว่าได้2 ปีกว่าแล้วค่ะนี่แม่เพิ่นกำลังท้องค่ะ
ได้2 ปีกว่าเนาะครับ อันนี้ เป็นแม่ ของเพิ่นครับ แม่กับท้องคือกันบ่ครับ
ค่ะ ได้6 เดือนแล้วล่ะค่ะ
ท้องได้6 เดือนแล้ว
ค่ะ
อยู่ฟาร์มเฮาเนี่ยแม่ส่วนใหญ่จะให้หญ้าเป็น
เนเปียค่ะ
ให้เนเปียเป็นหลักเนาะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็เสริม มีเคล็ดลับเสริมอะไรอีกบ่ครับ
เสริม
ครับ
กะหญ้าก็คือธรรมชาติของบ้านเฮาล่ะค่ะ นอกจากหญ้าที่ปลูกไว้
ครับครับ
ก็เป็นเฟืองบ้านเฮาที่เฮาเฮ็ดไว้
แล้วก็เสริมเฟืองเนาะครับแล้วให้แดวหน้าก็เก็บไว้แล้วก็มาให้เขาเพิ่มเติมแต่ว่าหลักๆก็คือเน้นไปทางการให้หญ้าเนเปียเป็นหลักเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับเอ้าแม่ ราคาแม่จะขายนี่แม่ฮ้องหลายปานใดเนาะครับขายเป็นจังไดเป็นแยกเป็นโตหรือว่าขายเป็นคู่ครับ
เอาเป็นคู่ไปเลยค่ะ
อ๋อเอาราคาเป็นคู่เนาะแม่เนาะเป็นโคมเลย
ค่ะ ค่ะ
อ้าวแม่ฮ้องเท่าใดเนาะครับโคมเนี่ยครับ
นี่ลูกกับแม่นี่แม่ท้องแล้วเอา95,000ค่ะ
ฮ้องไว้ที่95,000
ค่ะ
อ่ะพี่น้องเบิ่งแล้วเป็นจังไดครับ เพิ่นฮ้องไว้ที่95,000โอ้กินหญ้าเก่งพร้อมพี่น้อง เอาไปเลี้ยงต่อเด็ด โอ้ยมองได้หญ้างามๆเนี่ย
ปีหน้าก็สมได้เลย
ลงตัวเลยงวดได้จักปีครับแม่สาวหน่อย
2ปีกว่าละค่ะเดี๋ยวปีหน้าก็คือได้สมมั้งค่ะ
2 ปีกว่ากะอีกบ่โดนเนาะครับกะสามารถที่จะ ให้ลูกได้ต่อสม ส่วนแม่นั่นท้องแม่นบ่ครับ
ท้องแล้วค่ะท้องได้8-9 เดือนแล้วล่ะค่ะสิออกแล้วค่ะ
แม่นี่ท้องได้ 9 เดือนครับ ใกล้จะออกแล้ว แต่ว่าเพิ่นอยากจะขาย แล้วก็ราคาที่เพิ่นตั้งไว้อยู่ที่
95,000 ค่ะ
95,000 ครับ ยืนยันราคาอยู่ที่ 95,000 ครับ คู่แม่สาวนี่ครับ โอ้ เป็นตาเอาไปเลี้ยงได้พี่น้อง
งาม
งามงามงาม เอ้า แม่ คู่ถัดไปครับ
ค่ะ
แม่ฮ้องไว้เท่าไหร่เนาะครับ
อันนี้เอา 85,000 ค่ะ
85,000 เนาะครับ
ค่ะ แม่ลูก
แม่เพิ่นได้จักปีแล้วครับ
แม่นี่บ่คะ
ครับ
แม่นี่ 5 ปีแล้ว
5 ปีเนาะครับ
ค่ะ
แม่นี่ 5 ปีแล้วครับ แล้วก็ส่วนแม่สาวเนี่ยก็คือลูกของเพิ่นแม่นบ่ครับ
ค่ะ ลูกของเพิ่น
แม่สาวนี่เป็นลูกของเพิ่นนี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ท้องบ่ครับ คือ
ท้องค่ะ ท้อง
อ๋อ เพิ่นสมเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ สมเรียบร้อย
รับประกันให้เรียบร้อยว่าสมติด งัวบ่เป็นหมันครับพี่น้อง
ค่ะ แองกัส
แองกัส เพิ่นสมแองกัสไว้เนาะครับ
ค่ะ
ครับ อ่ะ คู่เนี่ยแม่ยืนยันราคาให้พี่น้องเฮาได้ฟังชัดๆ อีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ 85,000 ค่ะ
85,000 ครับพี่น้อง ราคาเนี่ยคุยกันได้ครับต่อรองกันได้
ค่ะ
อยู่ใกล้อยู่ไกล แวะเข้ามาชมกันได้ งัวนี่อยู่จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง อยู่อำเภอเบญจลักษ์ พี่น้องใกล้ๆ หรือว่าพี่น้องที่สนใจครับ แวะเข้ามาชม แวะเข้ามาเบิ่ง มาพูดคุยสอบถามราคากันก่อนก็ได้ครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเนาะแม่เนาะ มาเข้ามาเล่นมาคุยมาถามกันได้ แม่ครับ
ค่ะ
ฝากเบอร์ให้สำหรับพี่น้องได้โทรติดต่อแหน่ครับ
ค่ะ 094
094
262
262
7522 ค่ะ
7522 ครับ แม่กิฟครับพี่น้อง
ค่ะ แม่กิฟ
อันนี้ก็เป็นการมาเบิ่งราคางัว ถามราคางัวไปฝากพี่ฝากน้องที่อยู่ทางบ้านเนาะครับ ราคาคู่เนี่ย แม่กิฟเพิ่นฮ้องอยู่ที่
95,000
95,000 ครับ ส่วนราคาคู่นี้แม่เพิ่นฮ้องอยู่ที่
85,000
85,000 ครับพี่น้อง ชัดเจนครับ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ใกล้ๆ ก็แวะเข้ามาเบิ่งมาชมกันได้ครับ อันนี้เลี้ยงง่ายครับ กินหญ้าก็เก่งพร้อม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องเกษตรกรวันหยุดไว้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง คุณพี่น้องหลายๆ ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ